พอที่โป่งกระทิงเพื่อนทำอยู่แปลงหนึ่ง ปีอยู่แปลงนะเขาทำเฉพาะเกษตรอินทรีย์ล้วนๆเลยเคมีไม่ลงเลย
ครับ ไม่ลงเลย
คือสารเคมีพวกยาฆ่าแมลงยาฆ่าเชื้อรา พวกนี้เวลามันโดนดอกเนี่ยหน้าแล้งอ่ะมีนาเมษามันร้อนอยู่แล้วไง
ถูกต้อง
แล้วสารเคมีก็ร้อน
ใช่
ทำให้ดอกเพี้ยนแล้วมันก็จะร่วง
อ๋อ แสดงว่าสาเหตุหลักๆที่ของเจ้าอื่นที่เขาไม่ติดเลยเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาใช้สารเคมี
ใช่
แล้วพอเวลาใช้สารเคมีบวกกับอากาศในช่วงที่ผ่านมามันร้อนจัด
ใช่แล้วก็ยาฆ่าหญ้าอย่างอะไรฆ่าหญ้าลงรากมันจะร้อน
นี่คือเหตุผลเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเรียนรู้ไปด้วยว่าเทคนิคและวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรออร์แกนิกของ TPI นะครับในการดูแลมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์เนี่ยดูแลอย่างไรรวมไปถึงต้องขออนุญาตคุณผู้ชมด้วยเก็บไปด้วยสัมภาษณ์ไปด้วย อาจจะงงๆนิดนึงนะเพราะว่าวันนี้เขาสั่งไว้แล้ว ใช่ไหม
เดี๋ยวมาเอาครับ
เดี๋ยวเขาจะมาเอาซึ่งเวลามันไม่รอเงินมันต้อง
ของมันขาดอยู่ช่วงนี้